สวัสดีทุกคนและยินดีต้อนรับกลับสู่ @RWReview เราจะพาคุณเจาะลึกรถยนต์ประจำเมืองที่ขึ้นชื่อในเรื่องความสะดวกราคาจับต้องได้และประหยัดน้ำมันนอนั่นก็คือ Suzuki Celerio รุ่นใหม่ปี 2025 สำหรับผู้ที่กำลังมองหาตัวเลือกที่กระทัดรัดและประหยัดงบประมาณ Celerio ถือเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งมาโดยตลอดเราจะมาสำรวจทุกซอกทุกมุมและคุณสมบัติของรุ่นล่าสุดนี้ เพื่อดูว่ายังคงมีเสน่ห์ดึงดูดใจในปี 2025 หรือไม่มาเริ่มกันเลย Suzuki Celerio ได้สร้างเอกลักษณ์เฉพาะให้กับตัวเองในฐานะรถยนต์ประจำเมืองที่เน้นความเรียบง่ายยอและประหยัดน้ำมันโดยขึ้นชื่อในเรื่องขนาดที่กระทัดรัดขับขี่ง่ายและประหยัดน้ำมันอย่างน่าประทับใจจึงเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ซื้อรถยนต์ครั้งแรกผู้ที่เดินทางไปทำงานในเมืองและผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ขนาดเล็กราคาประหยัดรถยนต์รุ่นปี 2025 น่าจะมีการปรับปรุงในด้านสไตล์คุณสมบัติและระบบส่งกำลังเพื่อให้สามารถแข่งขันในกลุ่มรถยนต์ขนาดเล็กที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาได้การออกแบบภายนอกของ Suzuki Celerio ปี 2025 คาดว่าจะเป็นวิวัฒนาการของรูปแบบที่กระทัดรัดและใช้งานได้จริง ซึ่งอาจนำเอาภาษาการออกแบบล่าสุดของ Suzuki มาใช้แต่ยังคงไว้ซึ่งประโยชน์ใช้สอยในสภาพแวดล้อมในเมืองรูปลักษณ์โดยรวมของ Celerio น่าจะยังค้างงกระทัดรัดและตั้งตรงทำให้มีพื้นที่ภายในสูงสุดภายในขนาดที่เล็กทำให้ขับขี่บนถนนในเมืองที่คับแคบและจอดรถในพื้นที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านได้ง่าย แผงหน้าปัดด้านหน้าอาจมีกระจังหน้าที่ออกแบบใหม่ ซึ่งอาจรวมเอารูปลักษณ์ที่ทันสมัยและผสานรวมเข้ากับไฟหน้ามากขึ้น คาดว่าจะมีไฟหน้าแบบฮาโลเจนหรือ เลด ขึ้นอยู่กับรุ่นตกแต่งพร้อมด้วยไฟเลี้ยวในตัวกันชนหน้าน่าจะได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอยโดยอาจเน้นที่การลดความเสียหายจากรอยขีดข่วนเล็กน้อยโปรไฟล์ด้านข้างจะเน้นที่ฐานล้อที่สั้นและแนวหลังคาที่สูงช่วยเพิ่มพื้นที่ภายในและเข้าออกได้สะดวก คาดว่าจะมีที่จับประตูและกระจกมองข้างที่เรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง ซึ่งอาจเป็นสีตัวถังหรือสีดำขึ้นอยู่กับการตกแต่งขนาดล้อน่าจะอยู่ระหว่าง 14-15 นิ้ว โดยมีล้อเหล็กและฝาครอบล้อสำหรับรุ่นล่างและล้ออลลอยสำหรับรุ่นสูงกว่าการออกแบบด้านหลังน่าจะสะอาดและใช้งานได้จริง โดยมีไฟท้ายแนวตั้งเพื่อทัศนวิสัยที่ดีกันชนหลังยังให้ความสำคัญกับการใช้งานจริง และประตูท้ายรถจะช่วยให้เข้าถึงพื้นที่เก็บสัมภาระได้รายละเอียดต่างๆ เช่นขอบกระจกและราวหลังคา หากมีในรุ่นสูงกว่า น่าจะเรียบง่ายและใช้งานได้จริงกระจกมองข้างหน้าจะปรับได้ด้วยมือหรือไฟฟ้าขึ้นอยู่กับรุ่นตกแต่งตัวเลือกสีสำหรับ Celerio ปี 2025 น่าจะมีสีสันสดใสและใช้งานได้จริงหลากหลายเพื่อดึงดูดกลุ่มเป้าหมายโดยรวมแล้วการออกแบบภายนอกของ Suzuki Celerio ปี 2025 ให้ความสำคัญกับความกระทัดรัดการใช้งานจริงและความสะดวกในการใช้งานในสภาพแวดล้อมในเมืองโดยมีสัมผัสแห่งความทันสมัยที่อาจช่วยให้ดูทันสมัยก้าวเข้าไปในรถ Suzuki Celerio ปี 2025 คุณจะพบกับการออกแบบภายในที่คำนึงถึงการใช้